คุณปรินอ๋อ อ่ะคุณปรินสวัสดีค่ะคุณปริน
สวัสดีครับ
โอ้ยพี่อะฟังคุณปรินบรรยายความปัจจัยต่างประเทศมาเยอะเลยนะเกี่ยวกับเรื่องราวของทางด้านอเมริกา
ครับผม
อืมเอ๊ะคุณปรินตกลงสมมตินะถ้าทรัมป์ชนะเป็นยังไง
ผมว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับกับอเมริกานะครับเหตุผลที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยได้มีการปกครองในระบบที่เรียกว่าให้ความไว้วางใจนักการเมืองมืออาชีพมากนะครับซะจนอำนาจเนี่ยมันถูกรังแกถูก
ค่ะ อืม
abuse พูดง่ายๆคือใช้อำนาจไปในทางที่ผิด
ค่ะ
คนอย่างคลินตันเนี่ยมีการพิสูจน์มาแล้วว่าได้โกหกได้โกงนะครับถึงขั้นมีการทำทำเอ่อ
อ๋อ อ๋อ
storage ซ่อนข้อมูลลบอีเมลทำหลายๆอย่างที่พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าขี้โกงในหน้าที่ของพนักงานของภาครัฐซึ่งเป็นระดับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศซึ่งสำคัญมากเนี่ยได้มีการพิสูจน์จับได้เต็มที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เองอาจจะไม่ใช่พระเจ้าหรือไม่ใช่เทพเจ้า angel ที่จะเป็นนักบุญนะครับแต่อย่างน้อยผมคิดว่าอเมริกาตอนนี้ต้องการความคิดต้องการแรงผลักดันใหม่ๆที่คิดแตกต่างที่คิดให้ให้ประเทศเขาเนี่ยไม่ควรจะเอาไปยุ่งจุ้นจ้านกับเรื่องของต่างชาติประเทศอื่นๆมากนักเพราะเพราะเพราะยุคในสมัยใหม่ครับพี่ม่อนครับและท่านผู้ฟังต้องเข้าใจว่าอเมริกาเนี่ย
โอ้ ค่ะ อืม
มี limited resources ซึ่งมันแปลว่าเขามีทรัพยากรที่จำกัดมากขึ้นทั้งในแง่การเงินทั้งในแง่ยุทโธปกรณ์ในการรบทั้งในแง่ของการให้อนุญาตที่อเมริกาจะไปยุ่งจุ้นจ้านเรื่องคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีลการค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปรบต่างประเทศสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณโดนัลด์ทรัมป์พูดชัดเจนว่าเขาจะถอนกำลังอเมริกาออกเขาจะไม่ไปยุ่งจุ้นจ้านกับดีลการค้าที่แย่ๆอื่นๆในทั่วโลกซึ่งอย่างที
ใช่ อืม
พี พี Trans-Pacific Partnership ที่เป็นดีลการค้าที่แย่มากที่สุดในโลกที่เคยเห็นมานะครับเพราะฉะนั้นคือดีลการค้าที่มันแย่และเอาเปรียบแล้วก็พยายามจะมาสร้างภาพว่าเป็นดีลการค้าแต่จริงๆแล้วคือดีลทางการเมืองนะครับพยายามมา
อืม อืม
ring fence เอาสร้างเกราะเอ่อจีนเอาจีนออกไป ring fence ออกไปสิ่งต่างๆเหล่านี้คนไทยเราหรือนักลงทุนเขาเข้าใจต้องเข้าใจมากขึ้นว่าถ้าคุณซื่อสัตย์เอ่ออยากจะช่วยประโยชน์ให้อาเซียนดีขึ้นจริงเนี่ยคุณก็เข้ามาร่วมกับอาเซียน
อืม
plus สิอาเซียน plus three เอาจีนมาเกี่ยวข้องเอาจีนมาเอาเกาหลีมาเอาออสเตรเลียเอานิวซีแลนด์มาร่วมกันหมดมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ทำร่วมกันใช่ไหมครับไม่ใช่ว่ามามาตีหุตีหัวเบี้ยแตกแต่ละคนคืออเมริกาต้องต้องเข้าใจว่าเขาบทบาทในโลกปัจจุบันเขาต้องเปลี่ยนแปลงไปใหม่
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่
นะครับไม่ใช่อยู่ดีส่งทูตมาอเมริกามาอยู่เมืองไทยแล้วมาชี้หน้าด่าบ้านเราว่าเอ้าบ้านเรายังไม่มีเลือกตั้งยังไม่มีเอ่อประชาประชาธิปไตยส่งทูตมาอย่างนี้ยังไงใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ค่ะ
มันมันทำมันมันไม่ทำงานนักการทูตมันทำงานนักการเมืองแล้วอันนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
แมน เออ
ผมคิดว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขารู้ถึงหัวใจคนอเมริกาว่าต้องการอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะฟื้นตัวจริงจังได้เนี่ยมันต้องมาจากการที่ผลักดันใช้พลังพลังทรัพยากรที่มีทั้งหมดให้ใช้ในกับในประเทศไม่ใช้กับต่างประเทศแล้วก็ไม่ใช้กับการที่ไประรานสร้างศัตรูที่ประเทศอื่นทั่วโลกไปหมดจนก่อให้เกิด
ค่ะเออ อืม เออ ค่ะ อืม
ไอ เอส ไอ เอส ก่อให้เกิดอะไรเรื่องขึ้นเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้อเมริกาสร้างเองหมดครับ
นั่นนั่นตกลงนี้
ผมก็เลยฟันธงว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ควรจะได้เป็นประธานาธิบดีและควรจะชนะเลือกตั้งด้วย ถ้าเกิดพี่ม่อนลองดูผล
โอ้โห ค่ะ
ผลโพลอันหนึ่งน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวผมจะหาชื่อ
อ่า ค่ะ
ตัว historian หรือนักประวัติศาสตร์คนนี้เขาให้
ค่ะ
คนที่เป็นคนที่สามารถทายผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาถูกตลอด สิบสอง ครั้งสุดท้ายที่ผ่านมา ซึ่งแปลว่า สิบสองคูณสี่คือ สี่สิบแปด สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนนี้ทายถูกทุกครั้งเลยว่าใครจะได้เป็น
แล้วก็ทาย อืม
คนชนะ
เขาทายเป็นโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมคะตอนนี้
ถูกต้องครับเขาทายโดนัลด์ทรัมป์เหตุผลเขาทายเนี่ยเขาใช้ระบบวิทยาศาสตร์เขาใช้ scientific เขาไม่ได้ใช้ความรู้สึกส่วนตัวเลยเลย
อืม ค่ะค่ะ อ่ะ ค่ะอ่ะแล้วแล้วคุณปรินน่ะรู้สึกยังไงที่เขาพูดมา
นะครับซึ่ง คือคือเขาเขาทายด้วยการที่เขาบอกว่าแบบ
ไม่ไม่ไม่พี่ถามคุณปรินพี่เอาคุณปรินเป็นหลักแล้ว
ผมรู้สึกโล่งอกนะที่อเมริกาจะได้ประธานาธิบดีที่ประเทศประชากรตัวเองก็สมควรจะได้รับนะครับ <laughs> The country gets the leader they deserve นะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือ
เดี๋ยวคุณปริน อ่ะคุณปริน อ่ะสิ่งที่คุณปรินพูดนะสมมุตินะเพราะพี่ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวพอสมควรคุณทรัมป์มาแต่ถ้าระบบการเมืองไม่
ครับ ครับ
support เขาเขาจะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงชีวิตอเมริกาได้เหรอ
คือคนที่จะเปลี่ยนแปลงอเมริกาตอนนี้ครับมันต้องมาจากคนที่มานอกการเมืองแล้วเพราะระบบการเมืองเป็นระบบที่สอบตกเป็นระบบที่เฟลในอเมริกานะครับ
เหมือนเมืองไทยใช่ไหมเหมือนเมืองไทยหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจว่าเมืองไทยจะสอบตกนะคือเมืองไทยเนี่ยผมยังไม่ผมคิดว่ามีบางอย่างที่ปรับปรุงแก้ไขให้องค์กรอิสระมีความแข็งแกร่งขึ้นได้มากขึ้นนะครับหรือมีการใช้ระบบทั้งรัฐสภาหรือการแยกอำนาจให้ชัดเจนให้ดีได้มากขึ้นได้
เปล่าเปล่าพี่
ทำได้
พี่จะพูดไปย้อนกลับไปตอนที่การเมืองไทยเขาทะเลาะตบตีกันน่ะ
ครับครับ
คุณปริน เนี่ยน่ะน่ะ
ตอนตอนตอนนั้นผมความรู้สึกส่วนตัวกลายเป็นว่าเป็นความรู้สึกที่ตบตีกันในเชิงลักษณะบุคคลมากกว่าระบบทั้งระบบนะครับความรู้สึกผมว่าไปไปพุ่งพุ่งประเด็นตัวบุคคลมากเกินไป
ค่ะ อ่า อ๋อ ค่ะ
ในในแง่ของการตบตีการเมืองเมืองไทยในบางประเด็นนะครับแน่นอนมันมีเรื่องคอร์รัปชันมีเรื่องปัญหาการใช้อำนาจภาครัฐมาแทรกแซงแล้วก็ใช้อำนาจตรงนั้นเนี่ยในทางที่ผิดอันนั้นมีแน่มีแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า แหมแหม
แต่ว่าผมว่าอเมริกาเนี่ยมันปัญหาของของวิธีความคิดและผมคิดว่าความคิดคนอเมริกาและความเหลื่อมล้ำที่พี่ม่อนเห็นเกิดขึ้นเนี่ย
อ่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
สิ่งที่ผมคิดว่าอาจจะดีขึ้นก็คือว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ควรจะมาสร้างตรงนี้ให้มัน
อ่ะ อืมอืมอืม
bridge the gap หรือ
อ่ะ
ลดลง
ก็เขาบอกว่าทรัมป์อ่าเขาบอกว่าทรัมป์ล้มละลายมาตั้งหลายรอบแล้วจะมากู้อเมริกาได้ยังไง
และผมคิดว่าเขา ครับ <laughs> เพราะคนที่ล้มละลายบางทีก็เรียนรู้บทเรียนนะครับว่าว่าผิดหวังอะไรพลาดยังไงไปนะครับผมเชื่อว่าคุณฮิลลารีเองก็พลาดมาหลายรอบนะครับนี่ผมไม่อยากจะพูดแรงถึงขั้นที่ว่าเขาก็พลาดในชีวิตการแต่งงานเขาเหมือนกันนะครับ
เออ เออ อ๋อ ค่ะอืมอืม อ่ะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวอเมริกาเดี๋ยวนี้เขาเนาะช่างเขาเหอะไปเดี๋ยวมาดูตลาดหุ้นไทย <laughs> แต่คุณปีนี้คุยแล้วมันเหลือเกินนะเนี่ยเออมัน
ครับ ไม่ ไม่ พี่ม่อนพูดประเด็นดีมันประเด็นที่ผมว่านักลงทุนจับตามองอยู่เพราะแต่ถ้าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะผมคิดว่าขึ้นดอกเบี้ยยากเฟดก็จะไม่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็ทำทำให้
อ่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่ต้องช่วยเหลือคนของเขาจะมาขึ้นทำไม
อ่าเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เฟดแล้วมีอะไรผมคิดว่าก็เป็นทำให้ทำให้
อ่า ค่ะค่ะ
ความไม่แน่นอนเนี่ยอาจจะมีตรงนั้นนะครับ
อ่ะ ถ้างั้นประเทศไทยหรือว่าตลาดหุ้นทั้งโลกเองถ้าแทงไปที่ทรัมป์ละ ตลาดหุ้นจะว่ายังไงฮะ อ่ะคุณปรินอยู่ไหมคะ
ครับผมได้ยินครับ
ค่ะ ถ้าคุณปรินมองว่าทรัมป์น่าจะชนะตลาดหุ้นทั้งโลกเองจะเป็นยังไง ดีไหม
ผมผมคิดว่าระยะสั้นคงมีการแรงเทขายบ้างเพราะกลัวนะครับความที่กลัวว่าทุกคนไม่รู้ว่าสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์พูดมาเนี่ยเขาจะทำอะไรให้จริงบ้างจะเปลี่ยนแปลงอะไรจริงจังอย่างที่เขาพูดแค่ไหน
ค่ะ อ่าจะเปลี่ยนอ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนั้นคือความกลัวที่จะเกิดขึ้นระยะแรกแต่ผมเชื่อว่าพอเขามาเป็นจริงเนี่ยเขาไม่ทำอะไรที่มันร้ายแรงหรือว่า
ค่ะ อืม อืม
น่ากลัวมากๆในบางเรื่องที่คนกลัวไว้นะครับ
อ่ะ งั้น
ผมยังคิดว่าด้วยความที่เขาเป็นหัวสมองและธุรกิจเนี่ยผมยังเชื่อทำอะไรหลายๆอย่างบางเรื่องเนี่ยมันเขาต้องการจะให้เกิดเห็นผลเป็นรูปธรรมในเร็ววันขึ้น
ค่ะ ค่ะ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  ค่ะ โอเค
นะครับหลายๆด้านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่
อืม
รวดเร็วและมีการทำตัดสินใจที่ฉับไวมากขึ้นผมไม่กลัวเรื่องนั้นมากๆนะผมแค่
อ่ะ อ่ะ ค่ะค่ะ
ผมแค่อยากให้อเมริกาทราบบทบาทตัวเองในในในธุรกิจปัจจุบันและผมว่ากระทบตลาดหุ้นบ้านเราไหมผมว่าบ้านเราตอนนี้คนเริ่มมองแล้วศักยภาพของบ้านเราในหลายๆด้านเนี่ยมันน่าจะไปได้รอดถึงแม้อเมริกาจะเปลี่ยนผู้นำเป็นใครนะครับคงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ เออ อืม ค่ะ จ้ะ
กระทบรุนแรงในแง่นั้น
โอเค quarter สี่เราซื้อหุ้นอะไรดีคะ <laughs> ค่ะ
เรายังคิดว่าหุ้นก่อสร้างต้องมีเพราะว่าก่อสร้างยังไงไงเมืองไทยเราก่อสร้างได้อีกเยอะใช่ไหมครับโครงการภาครัฐ
ค่ะ อ่าคุณปรินอ่ะ อ่า ก็เลือกหุ้นก่อสร้าง
อสังหาริมทรัพย์
อ่า
อสังหายังได้นะครับผมว่าอสังหายังถูกอยู่
อืม หุ้นก่อสร้าง หุ้นอสังหาเหมือนเดิมนะ ที่คุณปรินแนะนำไว้นะ
ผมยังคิดว่าใช่เรายังคิดว่าหุ้นอสังหายังถูกอยู่หุ้นก่อสร้างยังถูกอยู่นะครับ
โอ้เหรอ อืมอืมอืม
ที่เราไปฟอรัม ซี แอล เอส เอ มาที่แล้วก็คนสนใจในนี้กลุ่มซิโนไทยชอการช่างนะครับจริงๆ
เออ ค่ะ
top pick เราตัวถูกๆอย่าง Unique Engineering ก็ยังน่าสนใจอยู่
เออยัง
ก็
ยังเก็บไว้อยู่นะ คุณปรินนะ
ครับผมลงทุนระยะยาวนะครับ
ยูนิค เออ ลงทุนระยะยาว <laughs> นะ ยาวกับคุณปรินสักสี่เดือนไหม
<laughs> ยาวเป็นปีได้ยาวเป็นปีได้
ยาวเป็นปีได้ อ่ะ อ่ะ
ครับ
อสังหาของคุณปรินก็คือ
ก็ยังมี Pace Development นะครับพี
เพสอ่า
เอ ซีอี กับตัว Land and House แอล เอช ผมว่าก็โอเคนะครับหรือแม้กระทั่งตัวอย่างสุภาลัยก็ดีเช่นเดียวกัน
โอ้เหรอ อืม โอ้ คุณปรินเลือกอ่า
อสังหาจริงๆบางคนก็วันนี้ผมพูดในนิคมอุตสาหกรรมนะเราชอบที่เราที่เราเคยได้คุยกันไว้ตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับตัวนิคมอุตสาหกรรมก็เป็นตัวที่
อ๋อ เออเออ
หนึ่งใน sector property
ค่ะ คุณปรินอย่าลืมงานพี่วันที่ยี่สิบหกนะ เดี๋ยวพี่ให้คุณปรินพูดกับพี่สักชั่วโมงสองชั่วโมงเลย
ยี่สิบหกเจอกัน ได้เลยครับ
นั่นนั่นมันดีคุยกันมันเลยนะกับคุณปรินอ่ะ อ่ะ หมดแล้วเนาะก็คงไม่มีอะไรสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะคะ
ได้เลยครับ ครับผมผมผมคิดว่าแค่ตอนนี้ทุกคนก็จับตารอดูครับว่ามาตรการของการลงทุนภาครัฐจะทำเป็นรูปธรรมแล้วก็เปิดประมูลวันที่สามสิบตุลาด้วยคงเป็นเรื่องเรื่องที่รอจับตาดูตรงนี้นะครับ
สถานการณ์ จ้ะ ค่ะ จี ดี พี ก็เริ่มดีขึ้นนะ พี่เห็นตัวเลขออกมาแล้วอืมอืม
ค่อยๆดีขึ้นใช่ส่งออกค่อยๆดีขึ้นเมื่อวานนี้นะครับผมว่าก็
ค่ะค่ะ อ่ะ ภาพรวม
มันอาจจะยังไม่ได้ผ่านจุดที่อาจจะผ่านจุดที่แย่สุดไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ผมยังยังเป็นเป็นอะไรที่เศรษฐกิจไทยน่าจะค่อยๆค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้น
ค่ะ อ่า ได้ได้อ่ะ นั่นก็เป็นการฉายภาพรวมของคุณปรินให้กับนักลงทุนได้มองด้วยกันนะฮะ อ่าขอบพระคุณนะคะ
ครับ
คุณปรินคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็น